วันเองมีปัญหาเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการนอนนะคะ การนอนแย่จนกระทั่งได้ทานของ Dr.wayaนะคะ Fish Oil เนี่ยแค่ 4 เม็ดอะค่ะ ผลการนอนจะดีขึ้น หลับได้ดี สินค้าตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการนอนหมดแล้ว ทีนี้ มาฟังข้อมูลเพิ่มในส่วนของ CBD Drop เนี่ย เป็นหัวเจาะที่สามารถที่จะ ทำให้สารอาหารที่เราทานเนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นวันก็ทานตัวนี้5หยดเช้า5แล้วก็5หยดตอนเย็นนะคะ ผลปรากฏว่าสุขภาพตัวเองซึ่งหาอาหารเสริมทานเป็นหลักหมื่นนะคะ ต่อเดือน แต่วันนี้เหลือแค่หลักร้อยหลักพันต้นๆเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเข็มพิมนิดานรสิงห์นะคะ มีความประทับใจมากๆเลยที่อยากจะมาแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็คือสินค้าตัวนี้เลยค่ะ Dr.wayaนะคะ คือด้วยวัยอะค่ะ ปีนี้ เดือนหน้าก็ 61 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีปัญหาเรื่องปวดขาปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะได้ทานของ Dr.wayaนะคะ ทานแบบจัดเต็มเลยก็คือมื้อละ 2 เม็ดวันละ 3 มื้อก็เช้ากลางวันแล้วก็ ก่อนนอนนะคะ ผลปรากฏว่า 5 วันเท่านั้นเอง คือมันเบามาก และนอกจากประทับใจสินค้าแล้วนะคะ พอมาฟังดร.ออสนะคะรู้สึกประทับใจมากๆในแนวคิดในการที่จะเปิดบริษัทดร.ออสขึ้นมานะคะ ก็คือเพื่อ ให้คนไทยอะค่ะสุขภาพดี